วันนี้ก็เปิดคลิปแปลกๆหน่อยนะ พอดีพี่เจอสุลต่านประจำ map นี้วะ <laughs> จริงๆวันนี้นะครับ พี่มี plan ที่จะทำการลุย Nightmare อันสุดท้ายเนาะ แต่ว่ามีน้องเขาทักมาขอให้เซ็นตัวละคร แล้วก็ให้ค้อน Nightmare ด้วย Nightmare Crate เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่มัน top เซิร์ฟปะเนี่ย แบบสุลต่านจัดเลยอะ skin Diamond อัปเกรด Titan Clockman ใช่ไหม แล้วก็โกโจสตุรวยหัวคุอีกหนึ่งตัว โอ้ แล้วนี่ด้วย Shadow เอ้ยประเด็นประเด็นคือ Trial มันเวอร์มากเลยอะเพิ่งรู้ว่าตัวเกมมี Trial ระดับขนาดนี้เนี่ย คือปกติพี่จะเล่นแบบนี้แบบผ่านๆ ไม่ได้จริงจังนะ ไม่ได้แบบไปนั่งฟาร์มเวอร์อะไรขนาดนั้นเว้ย แต่แม่งมีอะไรขนาดนี้เวอร์วังมาก อ่ะ เดี๋ยวขอทำการเซ็นตัวละครให้น้องเขาก่อนละกัน หรือว่าเราจะบิดดีทุกคน <laughs> ดูเป็นคนเลวร้ายขึ้นมาทันทีเลย เอ่อ อันไหนวะเนี่ย เออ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  Shadow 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 โอ้ แล้วดูให้คนเซ็นมาเยอะมากเลย พี่เป็นคนที่เจ็ดสินะสำหรับ Shadow ตัวนี้กำลังโฟกัสที่ Trial มันคืออะไรวะเนี่ย มันได้จากการยืน อาร์ เอ็น จี หรอ หรือว่าลงด่านไอ้ Trial สกิสกิบิที่พี่เคยลงไปเมื่อวานปะอ่ะ เสร็จเรียบร้อยคนที่เจ็ดนะครับ ต่อไปโกจวยเหรอ อัพคอก อัพคอก โกโจโอ้โกจวยแปดคน ไม่ได้ อัพคอกก็ได้ รู้สึกมันจำกัดแค่แปดคนเนาะ เพราะงั้นตัวโกจวย โกจวยแกโกโจเนี่ยมันก็อยู่ที่แปดคนนะครับ น่าจะไม่มีชื่อพี่ หรือไม่ก็มันต้องเลื่อนลงหรือเปล่า ส่วนอัพคอกก็โอเค คนที่ห้าเรียบร้อยเฮ้ยมันเขี้ยวหน้าบิดจังเลย หยอกหยอกหยอกอ่ะก็ขอบคุณสำหรับ Nightmare Crate นะครับ ที่ให้มา สิบห้า อันเลย เอาไว้สุ่มละกัน พี่เองก็อยากได้คอร์สผู้พัฒนา แม่งเสือกไปอยู่ไอดีลองโคตรเซ็งเลย รู้สึกเป็นท้อ นี่น่าจะเซ็นได้แค่ แปด คนนะครับ อ่ะกดส่งเรียบร้อย ก็ถ้าใครอยากให้เซ็นตัวละครอะไรนะฮะ ก็ทัก Facebook ทัก Discord เข้ามาได้แล้วก็นัดเวลาละกันเนาะไปเดี๋ยววันนี้เราไปลุย Nightmare อันสุดท้ายกันดีกว่า อ่ะต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เองเคยลง Nightmare อันนี้มาเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นน่ะลงไม่ผ่านเพราะว่าเห็นหลายคนบอกพี่ขาดตัวอัพนาฬิกาเนาะ เพราะงั้นในวันนี้เนี่ยมีอัพนาฬิกาแล้วไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะฮะ ส่วน step การเล่นก็คงเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคืออาจจะเปลี่ยนตัวละครในการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับ เอ้ยทำไมเสียงเพลงมันหายวะโอมาแล้วมาแล้ว <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวมาจัดทีมแบบด้นสดเลยละกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าจะจัดทีมยังไง แต่ว่ามันดันมีตัวละครหนึ่งที่พี่ไปเอะใจตอนเล่น ไอ้ด่านกิจกรรม partner ก็เลยคิดว่าจะลองมา adapt ปรับปรุงให้เข้ากับทีมนี้ดู เอ่อตัวแรกนะครับที่จะเอาไปก็ต้องเป็นเจ้า Silver Camera Girl ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะในการแบกต้นเกม เพราะว่ามันใช้เงินวางศูนย์ด้วย buff ไม่ซ้อนกับตัวละครอื่นนะ แนะนำว่าควรมี แล้วก็ Dancing Camera เนี่ยจะวางได้แค่ ห้า ตัวนะครับ ก็เป็นตัวฟาร์มเงิน ซึ่งจำเป็นอีกตัวหนึ่งเลย ต่อไปตัวที่ สาม เอาอะไรดี ตัวที่ สาม เอาอะไรดีนะ อ้ออันนี้พี่ก็ใส่ skin นะครับ เป็น skin แบบเลี้ยว ก็จะใช้เงินในการวางในการอัพน้อยลงนะครับ ตัวต่อไปเอาอะไรดี เอ่อ Medic ไหมเฮ้ยแต่จำได้ว่ามันติด stun บ่อยนะ แต่ว่าเอานี่ก่อน Grid Grid Camera Guy เนี่ยมันใช้ในการ boost เพิ่มระยะได้ด้วย ซึ่งในโหมดของ Nightmare อันนี้เนี่ยมันจะโดน nerf buff ระยะเว้ย เพราะงั้นค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ตัวละครเนี้ยมันตีไกลมาก Medic นี่ก็น่าสนใจนะ เพราะว่ามันล้างสถานะได้ ด่านนี้ติด stun บ่อยมากเลย เอาไงดี ส่วน Grid Camera Guy เนี่ยพี่อัพตันทุกช่องนะฮะ เออ ไม่เอา Medic ไปแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวลองนี้ด้วย Commander Camera Girl นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ถ้าใครเล่นในโหมดกิจกรรมเนี่ย เป็นตัวหนึ่งที่ support และตีแรงมาก ก็ลองใช้ดู ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเปลี่ยนออกแล้วกัน ซึ่งมันมี skill Call to Arm เนี่ย ตัวนี้เร่ง speed ในการตีเพิ่ม damage เพิ่มระยะด้วย คิดว่าน่าสนใจอยู่นะ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนละกันว่าจะแบกได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยหาตัวอื่นมาแทน ตัวนี้พี่ก็อัพตันทุกช่องเหมือนกันเนาะ ต่อไป Speaker Speaker พี่ขอเป็นตัว buff ละกัน ดี เจ Girl แล้วก็ R N ดี เจ ทั้ง สอง ตัวนะครับ สอง ตัวนี้มี skin นะ ต่อไปนี่ Shadow ที วี Guy ตัวนี้ก็เอาไป แล้วก็เอาอะไรอีกเดี๋ยวเอาแค่ตัวนี้ไหม Shadow ที วี Guy เนี่ยใช้ skin Diamond แล้วก็มี Trial กระโปกกระโปกตีติดไฟอันนึงนะฮะ หาง่าย เพราะงั้นก็จริงๆใช้อันอื่นดีกว่า <laughs> แต่พี่ใส่ไปตั้งแต่สมัยนู้นเลยอะส่วนนาฬิกาเดี๋ยวเอาเจ้าตัวอัปเกรด Colossal Clockman ก็คืออัพนาฬิกาไปแล้วกัน เพราะครั้งก่อนมีคนแนะนำว่าต้องมีถึงจะผ่านได้ แล้วก็ G-Man ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้เอามาทำ damage ส่วนช่องสุดท้ายเป็นโกจวยหัวโคหรือโกโจสตรวย อ่ะ จัดไปพี่ชายในเจลสิบตัวนะครับ ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเนาะ โอ้ กว่าจะเข้าถึงเนื้อหาหลักก็รอไปห้านาทีแล้ว ก่อนไปเริ่มเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันคนละหนึ่งครั้ง ไปแล้วเราไปเริ่มเลยดีกว่า เอาจริงสำหรับ Nightmare อันเนี้ยส่วนตัวพี่ว่ามันยากแค่ต้นเกมเว้ย จุดตัวละครที่ควรวางเนี่ยพี่กำลังคิดว่าจะมีจุดนี้หนึ่งจุด จุดที่สองจุดนี้แล้วก็ข้างบนนะครับ เพราะว่าไอ้ Nightmare อันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวางบนบนสุดเว้ย วางห่างๆหน่อยแล้วก็มีพื้นที่ตีเป็นรอบๆวงๆก็ดี ถ้าสมมติวางหน้าหน้าสุดบริเวณเนี่ยมันจะ skip wave ไม่ทัน ประมาณว่าสิ่งที่เราต้องการคือรีบขึ้น wave ต่อไปเพื่อเอาเงินแล้วก็มาอัพตัวเว้ย อ่ะ มาถึงวาง Silver ก่อนแล้วก็วาง Dancing Camera อีกห้าตัว แล้วก็อัพไปเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับ wave ที่หนึ่งเนาะ กดอัพไป และพอขึ้น wave ที่สองนะครับ สิ่งที่เราต้องรีบทำคือ วาง Shadow ไปเลยสามตัว อันนี้น่าจะเป็นสูตร meta ที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะทำเหมือนกัน แล้วก็วางตัวนี้ ดี เจ Girl เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ เอ๊ะทำไมวางไม่ติดวะ โอเค วาง ดี เจ Girl เสร็จ ต่อไปเรามาอัพตัวเงินกันทุกตัวไปเลย ทีนี้ก็มารอขึ้น wave ที่สาม ระหว่างนั้นก็ฉายแสงไป ตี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  โอเค คิดว่าเคลียร์ได้อยู่ แล้วก็กดอัพตัวฟาร์มเงินต่อเลยนะฮะ พอขึ้น wave สามจะได้เงินมา หมื่นเจ็ดพัน เราไปอัพ ดี เจ Girl ขึ้น สอง ดาว แล้วก็ Shadow ขึ้น สอง ดาว เงินที่เหลือก็ไปอัพ Dancing Camera ทุกตัวให้เลเวลตันไปเลย อัพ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 โอเค ตันทุกตัวเรียบร้อย ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องรีบทำต่อไปคือวางโกโจครับ โกโจมันจะมี skill ที่ทำให้ติด slow ด้วย เพราะงั้นค่อนข้างสำคัญเลย โกโจนี่พี่อัพเต็มทุกช่องนะ ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่ full มากๆด้วย แล้วก็เตรียมตัวขึ้น สอง ดาวต่อ ต้อง สอง ดาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะมี skill ติด slow อันนี้เคลียร์ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ไหมหรือว่าจะมีหลุดวะ อ่า ได้อยู่ โอเค ขึ้น สอง ดาว แล้วก็อัพตัว Shadow ขึ้น สาม เลยไหมเอ้ย แต่ว่าเรามาวางตัวนี้ก่อนดีกว่า กริดคาเมล่ากาย ตัวละครนี้เนี่ย เดิมทีพี่แทบไม่เคยใช้เลยนะ จนกระทั่งไปเล่นไอ้โหมด partner อ่ะ มันบังคับให้เราใช้กริดไว้แล้วรู้สึกว่า อู้ ไม่ใช้เงินวางน้อย ใช้เงินอัพน้อย ตอนเลเวลสองดันตีไก่เว้ย ก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะสำคัญ อ่ะ พองั้นพี่อัพสองดาวเลย จะเห็นว่าวงนอกสุดเนี่ย ไกลมากเลยนะ แล้วก็ใช้เงินค่อนข้างน้อยแบบน้อยน้อยน้อยมากๆเลย เนี่ยแล้วขึ้นสามดาวใช้เงิน สามหมื่น นะครับ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอัพไกลขนาดนั้นเว้ย อัพแค่มาแบกช่วงแรกก็พอ อ่ะ ตอนนี้เราก็สามารถจัดการเคลียร์จากระยะไกลได้ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวมาดูที่ wave ต่อไปกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาวางนี้ด้วย Alliance ดี เจ นะครับ โอ๊ะ วง buff มันแคบว่ะ อาจจะต้องขึ้นสองดาวหรือเปล่า เออ เอาไงดี เอาไงดี เออ อ่ะ อัพขึ้นสองดาวเลย แล้วอัพตัวนี้ขึ้นสามดาว โอเค พี่ว่าน่าจะรอดอยู่ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ กริดมันสามารถวางได้สองตัวเว้ย เออ วางมาตัวที่สองจัดไป พี่ชายในเจล โอเค แล้วรีบขึ้นสองดาวดีกว่า เพราะหนึ่งดาวมันตีแคบมากเลย อ่า นี่พอตีจากระยะไกลได้อยู่ เฮ้ย พี่ว่าผ่านเว้ย เป็นการกลับมาที่มั่นใจว่าผ่านแน่นอน <laughs> อ่าสองดาวก็ตีไกลแล้ว อัพสักสองอ่ะ ไม่ไม่เกินสี่ดาว จำได้ว่าพอสี่ดาวแล้วมันตีแคบกว่าเดิมเว้ย พองั้นเราจบที่สามดาวดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปอัพชาโดโกจวย แล้วก็ อาร์ เอ็น ดี เจ ดี เจ Girl ตัว buff ต่างๆ หรืออัพสี่ดาวเดี๋ยววะ แต่สี่ดาวมันตีแรงนะ แค่ว่าระยะมันดูแคบกว่าเดิมเว้ย เอาไงดี เอานี้ก่อน ดี เจ Girl ขึ้นสามดาว เอาจริงพี่ก็เองก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะเว้ย <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่แบบที่ได้มีเจ้าอัพคอกแล้วมาลงด่านนี้เลยนะ โอ้เลือดเยอะเว้ย น่าจะได้อยู่ อ่ะ พี่ว่ากริดเนี่ยขึ้นสี่ดาวดูแล้วกัน เอ้าระยะมันก็ไม่ลงนี่หว่า ไปจำตัวไหนมาวะ อ่ากริดสี่ดาวขึ้นห้าดาวใช้หนึ่งแสนกว่าเลยอะพี่ว่าอัพชาโดดีกว่าวะ ชาโดมันตี เอ โอ อี ได้ดีกว่า โอเค Shadow ตัวนี้ใกล้ตันแล้ว อืม work เว้ย แผนนี้ work ตอนนี้กลิ่นแห่งชัยชนะมันมาว่ะทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวอัพทุกตัวไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะกดอัพออได้ละ เอ อัพโกโจก่อนหรืออัพชาโดให้ตันก่อนเดี๋ยววะ แต่รู้สึกว่าชาโดมันสำคัญกว่านะ โกโจมันต้องเลเวลสูงอ่ะ งั้นเอาชาโดให้ตันก่อนแล้วกัน รีบตันเร็ว รีบตันเร็ว เออ ตันแล้ว ตันแล้ว เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหมโอเค รอดว่ะบุดวิด ตอนนี้กริดตันอาร์เอ็นดีเจขึ้นสามดาวที่เหลือก็มาลงโกโจดีกว่า หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวพี่กดอัปเกรดขวาบนแล้วกันเนาะ อัปเกรดออรัวๆเลย และนี่คือการสแปมปุ่มอัปเกรดตุ๊บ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  ก็หลังจากนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วพี่ว่าน่าจะค่อนข้างสบาย คือตัวด่านเนี้ยมันลำบากแค่ช่วงต้นๆเว้ย แล้วก็จะไปยากช่วงอีกทีนึงประมาณ wave สิบกว่าๆเลย เพราะงั้นกดอัปเกรดออรัวๆเลยแล้วกัน หลังจากนี้ก็เตรียมตัวนะครับ สแปมโกโจสิบตัว เออ ลืมว่ะทุกคน ลืมวาง Commander จริงๆมันมีอีกชื่อใน map ว่า Puncher Girl นะ แต่ข้างนอกมันใช้เป็น Commander ใช่ไหม ก็ทั้งคู่เนาะ เป็นตัวละครที่ตีไกลมาก แล้วก็ buff เพิ่มระยะได้ buff เพิ่มตีเร็วได้ เอามาคู่กับแก๊งโกโจอาจจะรอด อ้อ แล้วก็ late game เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกระจายโกโจไปทั่ว map ด้วย เพราะว่าโกโจเนี่ยระยะในการ slow มันแคบนะครับ จะเป็นวงในสุดเลย เพราะงั้นช่วงต้นเกมก็เดี๋ยวมาสแปมวางก่อนละกัน เอิ่ม วางตรงไหนดี ตรงนี้ไหมมีช่องอยู่ วางป้าย วางป้าย วางได้ไหม ไม่ได้ก็เดี๋ยววางรอบๆเลยละกัน ขอให้มันโดน buff ให้หมดละกัน จะวางตรงไหนก็ได้ อ่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวพี่ขอข้ามเลยละกันนะครับ โอ้ โดน stun บ่อยเว้ย จริงๆ ถ้ามี medic ชีวิตน่าจะสบายนะ แต่มันก็โดน stun นานจริงนะ แต่ medic มันจำเป็นเหรอวะ แต่ปกติเวลาพี่เคยลงสมัยก่อนพี่ก็ใช้ medic นะ แล้วรู้สึกว่าโกโจมันเร่ง damage ได้เร็วมากเลย เออ อ่ะ วางอัพ clock อัพ clock วางไปทำ damage โอ้โห map ดูสว่างเลย แล้วก็ control เพิ่ม damage ด้วย สับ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 เฮ้ยทำไมรู้สึกต้นเกม G-Man มาดูตีแรงกว่าปะเออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ พี่ก็ทำการวาง G-Man แล้วก็วางอัพนาฬิกาไปยาวๆเนาะ เออ ทุกคนพี่เจอวิกฤตว่ะ วิกฤตที่ทำ damage ไม่ทัน <laughs> damage ไม่ทันน่ะ คือสล็อตที่ สิบเอ็ด พี่ตัดสินใจว่าจะไม่วางเว้ย เพราะมันเป็นตัวละครจากการเป็น partner ถ้ามันวางมันการันตีผ่านอยู่แล้ว แต่อันนี้ damage ไม่ทันว่ะทุกคน เออ แย่เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำการจัดทีมใหม่แป๊บนึง พี่รู้แล้วว่าพี่พลาดอะไร ตอนนี้รู้สึกว่าตัว Puncher Girl เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเว้ย ตานี้เนี่ยพี่ได้ทำการเปลี่ยนเจ้า Puncher Girl หรือ Commander ตัวเมื่อกี้เนี่ยให้เป็น Prime แทนนะครับ Prime ยู ที ซี เพราะว่ามันสามารถป้องกัน stun ได้ด้วย แล้วก็รีด damage late game ได้แรงมาก ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันอาจจะทำ damage ทัน ตอนตัดคลิปเนี่ยช่วงแรกพี่จะทำการวางเหมือนเดิมเลย อาจจะมีการปรับนิดนึง เพราะงั้นเดี๋ยวช่วง part สองคือช่วงหลังเนี่ย พี่จะข้ามไปตอน wave หลังๆเลยแล้วกันนะฮะ ในรอบสองนะครับ พี่ได้ทำการวางทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือเจ้ากริดเนี่ยขยับมาบริเวณริมริมขวาแทน เพื่อให้ระยะมันตีได้ไกลขึ้นเนาะ แล้วเดี๋ยวตานี้ก็จะเริ่มวางเจ้า Prime ยู ที ซี เร็วขึ้นหน่อย ด้วยความที่มันป้องกัน stun ได้นะครับทำให้เราฟาร์มเงินได้เร็วขึ้น แล้วก็รอบนี้นะครับช่วง wave สิบเนี่ยพี่ได้ทำการเอาโกโจยมาวางตรงนี้แทนนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีระยะในการ stun ที่แบบครอบคลุมมากขึ้นละกัน ถ้าเรากระจุกอยู่ที่เดียวมันจะลำบากเนาะ อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวขอทำการวางก่อนนะฮะ แล้วก็อัพโกโจตันปุ๊บ เดี๋ยวค่อยไปวาง Prime ยู ที ซี แล้วกัน อ๋อ แล้วก็แบ่งโกโจสักประมาณ สามสี่ ตัวแล้วกันวางกระจายทั่วๆ map แบบนี้ก็ได้ ให้มันสามารถช่วย slow ได้เนาะ เอ๊ะ จอค้างหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอกระจายก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่ามุมนี้แล้วกันเนาะ มุมนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มามุมนี้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกัน ตรงทางเริ่มต้นเลย น่าจะ work อยู่ วาง ดี เจ Girl ไปด้วย เพราะว่า ดี เจ Girl เนี่ยมันวางได้สามตัวนะครับ เราก็แบ่งให้โกโจไปหน่อยละกันเนาะ ตอนนี้ก็วาง Prime ยู ที ซี แล้วก็ G-Man ห้าจุดศูนย์ ขึ้น สาม ดาวเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวไปวางอัพคอกแล้วกันนะ อัพคอกเนี่ยพี่ยังไม่อัพ แต่มาวางเพื่อให้มี skill หยุดเวลาไว้ก่อน เพื่อฉุกเฉินค่อยใช้ละกัน เรียกได้ว่าฉุกเฉินก่อนถึงใช้ แต่ยังไงก็โฟกัสให้ G-Man ขึ้นสี่ดาวก่อน เพราะว่า G-Man มันตีแรงต้นเกมดีกว่าเยอะเลย อ่า เดี๋ยวนะ ห้าร้อยหกสิบล้านใช่ไหม จัดไปยาวๆ โอเค ตอนนี้ G-Man ห้าจุดศูนย์ นะครับ ใน wave สิบสอง ก็ตันเรียบร้อย Prime ยู ที ซี ตัน G-Man ตัน โกโจตัน เหลือแค่อัพนาฬิกา เอ๊ะ ทำไมค้างอีกแล้ววะ ทำไมวันนี้ค้างบ่อยจัง ค้างแบบบ่อยแบบบ่อยมากเลยนะเนี่ย โอ้ ค้างนานด้วย โอ้โอ้โอ้เดินได้แล้ว เดินได้แล้ว ทำไมวันนี้ค้างบ่อยจังเลย คอมพังปะเนี่ย <laughs> นี่ Prime ยู ที ซี ตัน Prime ยู ที ซี นะครับ wave สิบสอง พี่ก็เปลี่ยนจากโหมดหมัด กลับมาเป็นค้อนนะครับ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้ควรรีด damage ได้แล้ว โหมดเมื่อกี้มันจะป้องกัน stun เนาะก็มาแบกช่วงแรกเฉยๆ wave สิบสอง ก็กลับมาถือค้อนปกตินะฮะ อ่ะ ต่อจากนี้น่าจะไม่มีอะไรมากแล้ว เรามาอัพตัวนาฬิกายาวๆดีกว่า พี่ว่าเพื่อความชัวร์นะ wave สิบสี่ พี่ขอทำการย้ายโกโจสักนิดหนึ่งแล้วกัน ย้ายมาวางแถวๆตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเป็นหัวมุมทางเดินกลับเนี่ย slow ยาวๆนี่คือดีเลย วางไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะตรงนี้ ก็จะมีวางสามตัวละ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วตัวนี้หลุดไปเนี่ย เฮ้ย แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วว่ะ แย่แล้วเอาไงดีวะ กดหยุดเวลาดีไหม เอ้ยทำไม เอ้ย wave สิบสี่เอง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง พี่ว่าต้องเสียสละกดหยุดเวลาแหละ กดหยุดเวลา พลาดเลยนะ พลาดครั้งยิ่งใหญ่เลย น่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ติดไป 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 ทีนี้เนี่ย Time Slash นะครับ แนะนำว่าใช้ทุกครั้งที่ขึ้น wave ใหม่ มันจะมีพวกตัวบอสเลือดเยอะๆโผล่มาใช่ไหม เราก็กดใช้เลย อ่ะเนี่ยขึ้น wave ใหม่ปุ๊บ เดี๋ยวเรากด Time Slash เลยนะครับ โอ้ทำไมต้องมี cutscene วะ <laughs> ทำไมต้องมี cutscene cutscene นี่ ไปเรียบร้อยหนึ่งตัว รวดเร็ว แล้วก็ spam skill ไปเลย ส่วนตัวก็ยังให้สูตรเดิมนะ ขึ้น wave ใหม่กดใช้ Time Slash ไป Infinity เนี่ย เดี๋ยวค่อยใช้แค่ยามจำเป็นแล้วกัน แต่ต้องเลเวลหลังๆก่อน ตอนนี้พี่ยังไม่ปลด อู้อู้อู้ทำไมมันกระตุกขนาดนี้ อู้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 พี่ว่าแปลกๆแล้ว <laughs> มันแปลกๆแล้วยังไงก็ไม่รู้อ่ะ คุณชาคริตครับ เออเฮ้ย ตรงนี้เหลือตัวเดินช้าแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไร สรุปพี่ใช้สูตรเดิมตลอดเนาะ ขึ้น wave ใหม่ รอบอสเกิด ใช้ Time Slash มันก็สามารถผ่านได้เรื่อยๆแล้ว ตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มาแบบชิวๆเลย อ่ะ ตอนนี้ขึ้น wave ยี่สิบละ wave ยี่สิบ เหมือนเดิม อันนี้จะเป็นตัวผู้พัฒนาใช่ไหม Creator wave ยี่สิบ ก็เดี๋ยวพี่กด skill เลย ทุก skill เลยแล้วกันนะครับ เอ๊ะ แต่มันมี wave หน้าต่อด้วยว่ะ แต่จริงๆ กดไปก็ทันนะ ไม่น่าจะมีอะไร กดไปเลยแล้วกัน กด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  Infinity ได้ไหม กดไปเลย อันนี้ อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง นี่ โชว์เท่ โชว์เท่ เจ๋งแจ๋ว กระโดดฟันแบบอะชุบชุบหล่อเท่ ทำไมต้องมี cutscene วะ อยากเอาออกอย่างเลย <laughs> แล้วก็กดอันนี้ต่อ Time Slash เจ๋งแจ๋ว เจ๋งแจ๋ว มองไม่เห็นเลย ตัวละครแม่งบัง แล้วก็ต่อด้วยการหยุดเวลา โอเค ต่อจากนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ Time Slash กดเรื่อยๆเลยก็ได้ มัน มัน cooldown เร็วแล้วกัน แต่ว่า Infinity นี่เดี๋ยวเลิกใช้แล้ว เราต้องรอ wave ยี่สิบเอ็ด wave สุดท้ายเนาะ wave ยี่สิบบอสก็ไปสบายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเก็บเกรด skill ครบทุกอัน คือจริงๆเรากดตอน ยี่สิบ เนี่ย มันก็ยังทันตอน wave ยี่สิบเอ็ด เว้ย ไม่ต้องกลัวอะไร ยี่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวบอสโผล่แล้ว ไหนดูสิ อู้ เจ็ดร้อยยี่สิบ บี ว่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บี เลยงั้นเหรอ เหมือนเดิมเลย spam skill ไล่กดทีละ skill เลย Infinity โชว์กำนิ้ว แล้วก็ท่าฟัน ชึบชึบโอ้โหเลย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 กลับมาก่อนพี่ พี่เลยอ่ะ ฟาดไปดี ฟาดไปดี แล้วก็ต่อเลย cutscene ยาวๆเลย โอ้ cutscene แม่งยาวจริงว่ะ ชึบๆนี่แน่ปาดปาด ดิดนิ้ว เออ แล้วก็ ต่อด้วยการกดหยุดเวลาไปดิ อ่ะ กดให้หมดเลยแล้วกัน ก็พี่ว่ายังไงก็น่าจะผ่านและบอสเลือดไม่เยอะมากนะครับ ไป เพราะงั้นถ้าตัดคลิปมันน่าจะยาวไป พี่ขอทำการข้ามเลยแล้วกัน อุ้ยแต่แล้ว cooldown skill หยุดเวลามาอีกรอบหนึ่ง ชิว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  เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nightmare อันสุดท้ายวู้ฮู้ฮู้ฮู้ เหนื่อยเนี่ย <laughs> จริงๆก็เหนื่อยเนี่ย เพราะว่า แม่งตาหนึ่งใช้เวลานานเกินเลย พี่อัดคลิปมารวมๆก็ชั่วโมงกว่านะ เล่นไปทั้งหมดสองตาใช่ไหมตาแรกไม่ผ่าน แล้วตานี้ก็ผ่าน ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ผ่านเว้ย ผ่านเฉย อ่ะโอเค เป็นครั้งแรกที่ผ่านนะครับ ก็จะได้ตัวละครใช่ไหมล่ะ จำได้จำได้ ไม่ยอมมาลงสักทีไง นี่ได้เงินเก้าหมื่น ใช้เวลาไปโอ้โหร้อยนาที ห้าสิบนาทีอะ อัพคลิปไปชั่วโมงกว่า ไหนดูซิได้เป็นอะไรเอ่ย Corrupted Juggernaut Tower ว้าว ตัวละครใหม่ เดี๋ยวไว้มารีวิวแล้วกันนะครับ ก็สำหรับโหมดนี้เนี่ย ส่วนตัวแนะนำว่าควรทีมมันต้อง full อะ ถ้าไม่ full มันเล่นยาก เพราะผู้พัฒนาเขาจงใจให้ด่านมันยากไปเลยเว้ย ยากแบบยากมากๆด้วย เอ๊ะ อยู่ไหนวะ พี่หาตัวละครไม่เจอ <laughs> พี่หาไม่เจอ เอ้า มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หรือว่าต้องไปที่พาซ่าก่อน Corrupted ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันต้องอยู่ตรงแกงนี้ไม่ใช่หรอ เอ๊ะ เอ๊ะแปลกๆว่ะ เออ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวค่อยหา กำลังเบอร์เบอร์เล่นนานไง เอาเป็นว่าสำหรับทีมนี้นะครับ ส่วนตัวเนี่ย Prime ยู ที ซี สามารถเปลี่ยนได้ รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น สิ่งที่ถ้าเป็นไปได้นะ เอา Juggernaut มาน่าจะ work กว่า เพราะ skill มันแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็ช่วงหลังเงินมันเหลือไง เดี๋ยว Juggernaut น่าจะโอเคกว่า จริงอยู่ที่ Prime ยู ที ซี แบกช่วงแรกได้ แต่ ช่วงแรกจริงๆโกโจก็แบกได้เหมือนกันเว้ย ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ ส่วนใครจัดทีมยังไงแล้วผ่านง่ายกว่านี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ พอดีพี่อัดเป็นชั่วโมงเลย ส่วนตัวละครที่ต้องมีจริงๆคือตัวนี้เว้ย อัพนาฬิกาสำคัญมาก skill Time Slash อ่ะ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า